โอ้โห ภาพสวยยังวะ สวัสดีฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม MARVEL Duel นะฮะ ที่เป็นภาษาอังกฤษเหรอ อ๋อ ภาษาไทย โอเค มาลองเล่นกัน เป็นเกมไพ่นะฮะ น่าจะใช่นะ เพราะการ Duel หรือดวลวะ โอเค ไม่เคยเล่น ไม่รู้ด้วยว่าเป็นยังไงนะฮะ ข้ามไป คุณจะได้แข่ง การต่อสู้หลายรอบกับคู่แข่งหลายคน คือเล่นหลายคนเหรอ ตำแหน่งของคุณ จะได้รับการระบุด้วยสีน้ำเงิน โอเค เราคือสีน้ำเงิน คู่แข่งคนต่อไปสีแดง ตั้งค่าจะรีเฟรชการ์ดใหม่สำหรับ จากสำรับของคุณเพื่อให้คุณได้ซื้อ อารมณ์ไหนวะ อย่า เพชร น่าจะเอาไว้ซื้อนะฮะ โอเค
Someone call for a hero?
พอจะเข้าใจแล้วนะ อ้าว สไปเดอร์แมน จะมาสู้กับเราเหรอวะ มีสู้ไปฝอยไปอีก โอเค ต่อไป อือฮึ อย่าลืมอัปเกรดร้านค้าเพื่อให้มีโอกาสซื้อการ์ดที่ดีขึ้น อัปเกรดร้านค้า รีเฟรชร้านค้า นี่มันปืนของสตาร์ลอร์ด คือยังไงได้ทีละใบเหรอ
Gearing up.
คือได้ทีละใบเหรอ อือหือ โอเค พอเข้าใจแล้ว อ๋อ ไอรอนแมนมีเกาะนะ มีเกาะ10เฮ้ย มีเปลี่ยนร่างว่ะ อ๋อ แพ้ คือยังไง อ่าฮะ ซื้อการ์ดซ้ำเพื่อใช้ดาวระเบิด แล้วถ้าซ้ำอีกอะได้ไหม
Seen any villains around?
อันนี้คือเป็น2ดาวแล้วนะฮะ
Gearing up.
บวกปืนเข้าไปอีก โอ้โห ยังโหด ซื้อได้อีกเว้ย โอ้โห โหดจัด โหดจัดจัด 4ดาวเฉย อะไรเอ่ย ใส่ปืนไปเป็น25นะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดแตะค้างเพื่อดู อ้าว ลงไป อย่าบอกนะว่าเรียกฮอกมา โอ้โห โหดจัด อือหือ เหลือเฟือแล้วฮะ เฮ้ย ทอเรื่องว่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาดิ โอ้โห สู้ไม่ได้เว้ย อือหือ เกือบ ดีนะลดไม่เยอะเท่าไหร่ ฉันสู้ทอไม่ได้หรอก เขาเป็นเทพนะ โอเค ซื้อการ์ดเพื่อขยายแนวหน้าของคุณ ทอนี่ต้องเจอมาเวล ลากแม่งมาให้หมด มา เอากัปตันลงไป
A hero always answers the call.
ลงได้กี่ตัววะ ผมว่าน่าจะลงได้4ป่ะ ดูจากรูปทรงแล้ว ดูดิ จะเป็นยังไงตอนนี้ อือหือ ทำไมกระตุก มี spider sense เฉย ไปแล้วแค่รอ ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยชนะ ตายซะ ก็โอเคอยู่ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ต้องมานั่งจำนู่นนี่นั่นหน่อยนะ เกมไพ่
Presenting your friendly neighborhood Spider-Man.
สไปเดอร์แมน
Defend the realm. Who will stand with me?
เลือกทอแล้วกัน เลือกปีเตอร์ดีกว่า ไปเลยปีเตอร์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ภาพก็ใช้ได้อยู่ มาอีกสักตาแล้วกัน
Presenting your friendly neighborhood Spider-Man.
ส่วนเมนูอื่นๆก็เข้ามาดูกันเองเนาะ มันมีเกม Marvel เกมไหนที่มันไม่ต้องใช้เน็ตไหม มา
I go first.
โห นี่การเราเหรอนี่ ใครเอ่ย ชิว เอ้ย ไม่ใช่ชิวนี่ สไปเดอร์แมนสีขาวอะ โอเค คนนี้คือ เกวน เอ้ย มันก็คนเดียวกันป่ะวันเนี้ย
Spidey sense is tingling. Be careful.
อ๋อ คือทางซ้ายจะเริ่มก่อนเหรอ อือหือ เจอใครวะ คิงพิน คิงพินลงอะไรมาวะ อิเล็กต้าป่ะวะ เอ้ย ข้ามไปดิ โอเค
Getting a little worried.
ถ้าจักรวาลเดียวกันตายก่อนเราจะได้เกาะนะฮะ ถึงว่าเอาตัวกระจอกไปข้างหน้า ใครเอ่ย โอ้โห นี่มันแก๊งสไปเดอร์แมนเลยนี่หว่า ซื้อมา อันนี้คือ โอ้ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ไม่ได้อ่าน comic น่าจะไว้นี่นะ โอเค เรียงตามระดับคะแนน โอ้โห แม่เจ้า ตีเขาแล้วตายเอง อะไรสั่น ฮะ อะไรสั่นวะเมื่อกี้ ต้องชนะด้วย ป่ะ ชนะตานี้ก็คิงพินน่าจะเรียบร้อยนะครับ เอาทิ้ง สอนให้ทิ้ง นี่แน่ 2ดาวไปสิ ลากลงมาอีก อย่างนั้น อย่างนั้นเลย นี่นั่นดาวเดียวทำไม 12 เลยวะ ยังโหดอะ ดูหน่อยที่ ซิมบิโอสไปเดอร์แมน อ๋อ โดนตีแล้วเครื่องสั่นด้วยเหรอ อ๋อ ก็ว่าอะไรสั่นๆ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห เหมือนปล่อยตัวซิมบิโอตออก มา
Getting a little worried.
อย่างโหด อย่างโกงอ่ะ เมื่อกี้เท่ากับลงได้6ใบ ลงได้มากกว่านี้อีกไหม โอ้ การ์ดหายาก โอเคนะฮะ ก็ คงจะประมาณนี้ เดี๋ยวมันสอนอะไรอีก เดี๋ยวดูต่อก่อน Duel อ๋อ ลงแรงนะฮะ มีลงแรงด้วย
Who else is gonna join the party?
โอเค ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปตามที่สอนนะฮะ ก็ทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใคร เข้ามาดูคร่าวๆเฉยๆว่าเกมแนวไหนเล่นยังไงนะฮะ ส่วนอื่นๆก็น่าจะเหมือนกันทั่วไปฮะทุกเกม เติมตังค์นู่นนี่นั่น อีเวนต์ประจำวันอะไรก็แล้วแต่ ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันเกมต่อไป